ครับกราบเรียนถามอาจารย์ข้อต่อไปครับ สมาธิ ที่เป็นสมาหิโต คือความตั้งมั่น ปริสุทธโธคือความบริสุทธิ์ กัมมนิโยคือความคล่องแคล่ว แล้วจะกลายเป็นยถาภูตญาณทัศนะ ถามว่าเป็นสมาธิ ที่เกิดจากอานาปานสติใช่หรือไม่ครับเรียนถามอาจารย์ครับ
สมาธิจะเกิดจากอานาปานสติก็ได้หรือวิธีปฏิบัติอย่างอื่นก็ได้ ถ้ามีความเป็นสมาธิ แล้วต้องประกอบด้วยองค์องค์ประกอบหรือลักษณะสาม อย่างที่ว่ามานี้จึงจะ จึงจะมีประโยชน์ นั่นคือบริสุทธิ์ จากกิเลสในเวลานั้น แล้วก็ตั้งมั่นรวมกำลังจิตทั้งหมด อย่างเข้มแข็ง แล้วก็ไวไวต่อการทำหน้าที่ของจิตเอง นี่เรียกว่า สมาธิ ใครมี ก็เหมือนมีแก้วสารพัดนึก ใช้ทำอะไรได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะเกี่ยวกับการดับทุกข์
ครับกราบเรียนถามอาจารย์ข้อต่อไปครับ คำว่าสมถะ เมื่ออบรมแล้วจิตจะเจริญและจะละราคะได้ ส่วนคำว่าวิปัสสนา เมื่อเจริญแล้วปัญญาจะเจริญ และก็ละอวิชชาได้ ท่านอาจารย์กรุณาอธิบายว่าที่ว่าปัญญาจะเจริญได้เจริญได้อย่างไร และจะละราคะอวิชชาได้อย่างไรครับเรียนถามอาจารย์ครับ
สมาธิ ละราคะได้นั้นเป็นคำพูดที่ ไม่ตรงตามความจริง สมาธิจะทำได้เพียงข่ม กำลังของราคะไว้ไม่ให้ปรากฏไม่ใช่ละได้ไม่ได้ตัดรากราคะ ที่ปัญญา ก็ละโมหะละอวิชชาได้ และสามารถจะตัดรากของกิเลสชื่ออื่นเช่นราคะโลภะโทสะอะไรได้ นั่นจะพูดว่า สมถะ ละราคะได้นี่ ไม่เห็นด้วย เพียงว่าข่มราคะไม่ปรากฏก็ได้ ความหยุดข่มมันก็ออกมาอีก นี่สมถะ ใครพูดก็ไม่รู้ผมไม่เชื่อพระพุทธเจ้าตรัส ว่าละราคะได้ข่มราคะแล้วก็ได้ วิปัสสนา นั่นนะที่ว่าจะละ โมหะหรืออวิชชาได้ มันมีลักษณะตรงกันข้าม ราคะนั้นข่มไว้ได้ด้วยสมาธิ แล้วก็ตัดรากให้ขาดออกไปซะได้ด้วยวิปัสสนา ปัญญาปัญญาที่ถึงขนาดนั้น ไม่ใช่ วิปัสสนาหรือปัญญาขั้นเด็กๆต้องขั้นสูงสุด
กราบเรียนถามอาจารย์ข้อต่อไปครับ คำถามมีว่า ร่างกายเรานั้น เมื่อสกปรกเราชำระล้าง เมื่อต้องการให้แข็งแรงเราก็บำรุงและออกกำลังกาย ส่วนในทางจิตนั้น การทำความสะอาด หนึ่งและก็การบำรุงรักษาจิตหนึ่งจะทำอย่างไรครับกราบเรียนถามอาจารย์ครับ
เมื่อเอามาเปรียบเทียบ ทางกายทางจิต กายสะอาดก็อาบน้ำ จิตสะอาดก็ เรื่องกิเลส ที่มันเกิดขึ้นหรือมันกำลังเกิดขึ้น ด้วยอำนาจของสติของปัญญาของอะไรก็ได้ ให้กิเลสหลุดไปจากใจในเวลานั้น มันก็เหมือนกับอาบน้ำ ให้แก่จิตใจ ให้การที่จิตใจมีกำลังกล้าแข็งมีอนามัยดี ก็ต้องปฏิบัติธรรมะส่วนนั้น คือการอบรมจิต ให้เจริญงอกงามด้วยสมาธิด้วยปัญญา ฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา ให้เป็นสมาธิตามลำดับลำดับลำดับขึ้นไป ให้มีปัญญาญาณเป็นลำดับลำดับขึ้นไป ซักซ้อมอยู่อย่างนี้เสมอ ก็เป็นการ อบรม หรือบริหารจิตให้มัน ก้าวหน้าในการที่จะมี สุขภาพทางจิตกำลังทางจิต ตามที่ปรารถนาเหมือนกับที่เราบริหารกาย ให้มีกำลังทางกายด้วยเหมือนกัน
ครับกราบเรียนถามอาจารย์ข้อต่อไปครับ คำถามมีว่าที่ว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ชื่อว่าผู้นั้นเห็นธรรม ที่ว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทนั้น คือเห็นฝ่ายดับหรือฝ่ายเกิด ในวงเล็บว่าสมุทัยวานหรือนิโรธวานครับอาจารย์เรียนถามอาจารย์ครับ
อ๋อนี่เพราะไม่เข้าใจคำว่าปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทเรียกได้ทั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับนะ อาศัยการเกิดขึ้นก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดอาศัยการดับลงก็เรียกว่า ปฏิจจนิโรธคือปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับ เห็นอาการเกิดอาศัยการเกิดขึ้นเห็นการอาศัยการดับลงแล้วก็เรียกว่าเห็น ปฏิจจสมุปบาท สิ่งต่างๆที่มันยังเป็นสังคตะไม่ว่าอะไรมันจะมีการอาศัยการเกิดขึ้นอาศัยการดับลงอยู่เสมอไป รอบตัวเราทั่วโลกทั่วจักรวาลก็มีสิ่งเหล่านี้ แต่ที่เป็นประโยชน์ดูสิ่งที่มีอยู่ในภายในภายในเราดีกว่า อะไรอาศัยการเกิดขึ้นอย่างไรอาศัยดับลงไปอย่างไรจะดูหยาบหยาบเข้าไปตั้งแต่เนื้อหนังเลือดอะไรก็ตาม ในทางฝ่ายวัตถุร่างกายก็เห็นว่ามันโอ้อาศัยเกิดขึ้นอาศัยดับ ทีนี้ที่ละเอียดลงไปก็ฝ่ายจิตความคิดนี่อาศัยอะไรแล้วจึงเกิดขึ้นความคิดนี่อาศัยอะไรแล้วจึงดับ ด้วยดูให้เห็นอาการที่ว่ามันอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นอาศัยแล้วดับลงไปเนี่ย ทั้งฝ่ายร่างกายและทั้งฝ่ายจิตทั้งฝ่ายรูปและทั้งฝ่ายนาม นี่เรียกว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท อย่างสมบูรณ์ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทก็คือเห็นธรรม เห็นธรรมก็คือเห็นเรา เห็นเราก็คือเห็นผู้ที่แสดงปฏิจจสมุปบาท
ครับกราบเรียนถามอาจารย์ข้อต่อไปครับ คำถามมีว่า ในการทำงาน หมายถึงในฆราวาสนะครับบางครั้ง เราไม่สามารถเดินตามมรรคมีองค์แปดได้ทั้งหมด ทั้งนี้สืบเนื่องมาจาก ผู้ร่วมงาน เช่นผู้บังคับบัญชา เพราะเป็นผลสืบเนื่องจากผู้บังคับบัญชาไม่ได้เดินตามมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นผล สืบเนื่องมาถึงตัวเราด้วย อยากจะเรียนถามอาจารย์ว่า เราจะทำอย่างไรจึงจะเป็นทางเลือกที่คิดว่าดีที่สุด อยากจะให้อาจารย์ตอบในแง่ของศีลธรรมและในแง่ของปรมัตถธรรมด้วยครับกราบเรียนถามอาจารย์ครับ
การที่ผูกพันกันอยู่กับผู้บังคับบัญชา เราต้องทำอะไรไปตาม ความต้องการของผู้บังคับบัญชานี่มัน มันไม่ใช่เรื่องของธรรมะแล้ว มันเป็นเรื่องของโลกหรือเป็นเรื่องของการ ผูกพันในทางโลก ก็เลือกเอาดูก็เลือกเอาเอง เราจะเลิกกันเสียก็ได้ หรือเราจะสอนผู้บังคับบัญชา ให้มันมีความรู้ถูกต้องว่าอย่างนี้ถูกอย่างนี้ผิดควรจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเห็นว่าทำไม่ได้ เราก็ตัดสินใจเอาเองว่า จะแยกกันหรือว่าจะอยู่ด้วยกัน ปัญหานี้มีคนถามมากทีเดียว ปัญหาที่ว่า ผู้บังคับบัญชา เป็นอุปสรรคในการที่จะปฏิบัติธรรมะ มันจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้บางทีเป็นความแก้ตัวก็ได้ แต่ถ้าเป็นจริงก็เอาอย่างว่าเนี่ยวินิจฉัยดูว่า ควรอยู่ด้วยกันหรือควรอย่าขาด จากกัน ถ้าจะอยู่ด้วยกันก็ต้องเอาชนะให้ได้ ต้องมีธรรมะมากกว่าเนื้อกว่าจริงกว่าให้กว่าแล้วให้เขาเลื่อมใสให้เขาเปลี่ยนแปลงได้ก็ได้ แต่มันก็ยาก เพราะว่าเราสอนตัวเองบังคับตัวเองก็ยังไม่ได้ จะไปสอนผู้บังคับบัญชา ควบคุมผู้บังคับบัญชา มันก็ยากขึ้นไปกว่า สรุปความว่ามองดูดิอย่างไรดีที่สุดแล้วก็เอาอย่างนั้นแล้วกัน